4 ราศีดวงการเงินปัง รุ้นโชค ดวงเด่นมาก มีโอกาสดี ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 4 ราศีดวงการเงินปัง ดวงเด่นมาก มีโอกาสดี ได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการเงินค่อยๆลดน้อยลง คลี่คลายมากขึ้นในเดือนนี้จะหมุนเงินได้คล่องตัวขึ้น มีโอกาสมีรายได้ต่างๆดีขึ้น การขอเครดิตสินเชื่อหรือทำอะไรใหม่ๆจะได้แหล่งเงินทุน มีเงินกู้ที่ดี การงานมีการบุกเบิกเรื่องงาน เริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ เหนื่อยหน่อย ศัตรูอุปสรรคเยอะจะส่งผลดีต่อการเงิน ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม ต้องบอกว่าเด่นมากเรื่องโชคลาภ ลงทุนอะไรเสี่ยงๆ มีโอกาสลุ้นสูงมาก หรือมีสัมผัสที่ 6 ให้มั่นใจในลางสังหรณ์ตัวเองจะแม่นยำ จังหวะดวงดาวส่งผลให้ได้โชคลาภไม่คาดฝัน หรือมีโอกาสเดินทางไกล จะมีโชคกลับมา เรื่องการเงิน อะไรที่ลืมไปหรือหายไป มีโอกาสจะได้คืนมา สิ่งคิดว่าไม่ได้มันจะได้ การงานวุ่นวายมาก รับผิดชอบหลายอย่าง งานตัวเอง งานคนอื่น ต้องจัดตารางงานให้ดี และดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม จังหวะการเงินมีพลัง มีโอกาสความมั่นคงทางการเงิน เจอรายได้ใหม่ๆ หลายทาง อาชีพเจอผู้คนเยอะๆ อย่างเช่น นายหน้า ตัวแทน จะส่งผลดี มีส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่น รายได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ยังต้องเตือนเดือนนี้ ทรัพย์สินของมีค่าจะหาย หรือรายจ่ายจากการซ่อมแซมรถอุบัติเหตุ แก้ไขเอารถไปเข้าศูนย์ หรือนัดหมอทำฟัน ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 13 เมษายน เป็นราศีที่มีเงินทองมากองตรงหน้า จังหวะดวงดีมีช่องทางการทำเงิน หรือหารายได้ใหม่ ในเดือนนี้งานจะคึกคัก เงินก็เข้ามา งานเกี่ยวกับการเซ็นสัญญา เจรจา ร่วมหุ้นลงทุน จะเกิดข่าวดี การเงินงอกเงยมากขึ้น แต่ต้องเตือน ต้องระวังเรื่องความขัดแย้ง หุ้นส่วน คู่สัญญา เพื่อนร่วมงานให้ดี 2 ราศีดวงดี โดยเฉพาะด้านการเงิน มีเกณฑ์โชคลาภเข้ามาหา จนต้องบอกว่าเตรียมเปิดกระเป๋ารอรับทรัพย์หนักๆได้เลย ได้แก่ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม รู้สึกสบายใจขึ้น อาจเป็นเพราะการงานไปถึงฝั่ง ไปถึงฝันที่วางเอาไว้ มีโอกาสดีที่จะก้าวหน้า อยากได้อยากทำอะไรจะมีคนช่วยเหลือ ดวงการงานวิ่งฉิว ถ้าเบื่อเป็นลูกจ้าง คิดจะเป็นเจ้านาย เจ้าของกิจการเอง ก็สามารถทำได้ การเงินช้าๆ ได้พาเล่มงาม มีโชคลาภจากเพศตรงข้าม และการเดินทาง ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน เจอเรื่องแปลกๆ แต่ก็ทำให้มีการเริ่มต้นที่ดี การงานมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ ดูแล้วเหมือนจะยากขึ้น แต่มีเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างานที่ดี มีโอกาสก้าวหน้าสูง ถ้าขยันหมั่นเพียร หยิบจับอะไรก็ดี เป็นส่วนใหญ่ ส่งผลทำให้การเงินคล่องมือ มีดวงในการเสี่ยงลุ้น ใครที่ชอบทางนี้คงยิ้มออก จะได้ลาภปากและลาภจากการเสน่หา หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ